ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ในช่วง 3 เดือนที่ว่ายายสนกลับเมืองไทยแกบอกว่า
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
เธออยู่คนเดียวมีความรู้สึกว่ามันนานไหมแกบอกว่ามันไม่นานเพราะว่าแกไม่ได้อยู่ในบ้านตลอดแกอยู่แต่กับกองฟืนแกบอก
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
อยู่กับโรงรถเดี๋ยวแกก็ซ่อมโน้นซ่อมนี้ของแก
ดินแด
แกอยู่แบบนี้มาตลอด
น ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
รางน้ำโรงรถที่สนก็ดูที่หิมะมันไหลมันลูดมาพังหมดเลย หิมะชนกับหลังคาเลยค่ะ เยอะมากปีนี้ ช่วงนี้พวกฟืนพวกอะไรก็ จะเปียกจะชื้นค่ะเพราะว่าบางทีมันเป็น ฝนปนหิมะแล้วก็มีลมพายุมันก็จะสาดเข้ามา อันนี้แกก็จะผ่าให้มันเล็กลงกว่าเดิมแล้วทีนี้แล้วแกจะเอาเข้าไปข้างในมันก็แห้งเร็วระวังมือนะคุณตา แน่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  ยังไม่หายหนาวดีเลยคุณตาก็ขนสัมภาระออกมากองข้างนอกแล้วค่ะ ฤดูหนาวมันยาวนานเกิน พอมันอุ่นนิดนึงพวกเราก็ตื่นตัวกันค่ะ สภาพก็เหมือนบ้านเรานะคะ เห็นไหมคะอยู่กับกองฟืน ที่เก็บของของเรา ในช่วงฤดูหนาวเราก็เก็บมีอะไรเราก็เอามายัดเอามาแหย่เอามาไว้ใต้หลังคานี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นไอ้พวกเลื่อยตัดฟืน ตัดให้มันเป็นท่อนๆนะคะ ยายสนจะอยู่เหมือนบ้านเราอย่างไงอย่างนั้นค่ะพี่ๆน้องๆทำไมถึงบอกว่าอยู่เหมือนบ้านเรา อันนี้ก็เป็นเต็นท์ค่ะ เต็นท์ที่ว่าเอาไว้ขายของหน้าร้อนฤดูร้อนค่ะ พี่ๆน้องๆอยู่ที่นี่เราก็ทำมาหากินเหมือนกัน มีตลาดนัดหรือว่ามีเขาขายของอะไรยังไงเราก็ออกไปขายกับเขาค่ะ พี่ๆน้องๆหาอยู่หากินเหมือนกันค่ะ ไม่ได้อยู่แบบ perfect ค่ะ พี่ๆน้องๆอันนี้จะเป็นรถไถดินรถตีดินในช่วงเราจะปลูกผักปลูกมันค่ะ เห็นไหมคะเห็นผานของเขาไหมเวลานั้นก็จะติดเครื่องแล้วเขาก็จะตีดินให้มัน ฟูค่ะ แทนรถไถเหมือนรถตีดินนะคะ เรามีหมดทุกอย่างค่ะอยู่ที่นี่อยู่บ้านนอก เครื่องมือทำสวนของเราค่ะ
เรื่องราวผจญภัย
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เดี๋ยววันนี้ยายสนจะพาพี่ๆน้องๆไปดูอะไรค่ะ พี่ๆน้องๆแอบเห็นคุณตาขุดหิมะออกจากที่ปลูกผักค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ถ้าเราไม่ขุดนะคะ พี่ๆน้องๆเพราะว่าอากาศมัน
ดินแด น
หนาวมันหนาวมานานแล้วทีนี้หิมะละลายไม่ทันแล้วหิมะก็ตกมา3
ที่อบอุ่น งดงาม
วัน 3คืนตกมา
ฟินแลนด์
แล้วทีนี้หิมะช่วงนี้ก็นี่แหละค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ถึงสะโพกยายสนแล้วทีนี้พวกแปลงผักโรงผักของพวกเรานะคะมันยังอยู่ใต้หิมะอยู่มันละลายไม่ทันเดี๋ยวเราจะปลูกไม่ทันค่ะพี่ๆน้องๆแล้วเราก็จะไปเอาหิมะออกค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าทำไมถึงต้องเอาออกตอนนี้วันนี้อุณหภูมิก็บวก5บวก6บวก7เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะทีนี้มันจะละลาย ถ้าเราไม่ไปช่วยเขาเอาออกนะคะพี่ๆน้องๆมันจะช้าค่ะเดี๋ยวเราจะปลูกไม่ทันค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะพี่หิมะยังไม่ละลายหมดแต่พวกเราก็เตรียมตัวแล้วค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่า เห็นไหมคะถ้าฝนมันตกมันก็จะละลายไปเร็วตอนนี้ ลมค่ะวันนี้ลมแรงมาก เมื่อวาน ทั้งฝนทั้งหิมะทั้งลมทั้งแดดสี่รสชาติเลยค่ะ อันนี้คุณตาก็ ขุดหิมะออกค่ะพี่ๆน้องๆเห็นไหมคะหิมะสูงมากขุดออกทำไม เห็นแต่เศษใบไม้ตอนที่ว่าช่วง คริสต์มาสยายสนเอาใบไม้มากองไว้ตรงนี้นะคะ พวกใบคริสต์มาสค่ะแล้วทีนี้ มันเป็น โรงปลูกผักของเราค่ะเพราะว่าเรารื้อออกเมื่อ ฤดูใบไม้ร่วงที่แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันพังค่ะ แล้วจะมาทำใหม่แล้วทีนี้มันไม่ละลายสักทีหิมะคุณตาก็เลยมาขุดหิมะออก หิมะสูงมากไม่งั้นก็จะไม่ละลายสักทีค่ะพี่ๆน้องๆแกจะเอาโรงผักมาประกอบตรงนี้ค่ะ งานเข่าเราพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ คุณตาแกตักไปเยอะแล้วแล้วทีนี้แกบอกว่า ให้เธอไปช่วยฉันมั่งฉันก็ไม่ไหว <laughs> คุณตาก็70 กว่าแล้ว ไม่งั้นก็ไม่ได้ประกอบสักที จะรีบประกอบพอมันละลายแล้วพออากาศมันอุ่นแล้วค่ะแกจะประกอบ ลงผักพอประกอบลงผักเสร็จแล้วทีนี้ มีบางอย่างมันจะหว่านได้ก่อน พวกเม็ดผักชีจีนนะคะมันจะลงได้ก่อนค่ะ นั่นแหละถึงต้องรีบประกอบเพราะว่าผักชีจีนเขาจะทนกับความหนาวเราก็ เอามา ปลูกได้เลยค่ะในโรงผัก มาเด้อใครตกงานพี่น้อง หิมะใส่กระสอบ เราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เหรอคะ ใบไม้ลอยเราเอามากองเอาไว้ที่ว่า อันนี้ เป็นใบคริสต์มาสในช่วงที่ว่ายายสนทำพวงคริสต์มาสยายสนจะเอามากองไว้ตรงนี้แล้วทีนี้หิมะมันตกมาทับเดี๋ยวเราค่อยเก็บทิ้งอีกที เมื่อวานออกมาทิ้งขยะแป๊บเดียวพี่น้องใส่เสื้อตัวนี้มาโดยไม่ได้รูดซิป แล้วทีนี้มันเมื่อวานมันติด-1ไม่ได้รูดซิปออกมาแค่3 นาทีเมื่อคืนนอนไข้ทั้งคืน อันนี้ก็ปวดหัวตุ๊บๆกินยาเสร็จแล้วก็ออกมานี่ค่ะ คุณตาก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มแบบ แก70 กว่าแล้วเนาะเมื่อ คลิปที่ผ่านมายายสนที่ทำ ไว้ให้เนาะค่ะเพราะว่าคุณตาแกประกอบกระชังที่ว่าจะไปดักปลาแต่แกหน้ามืด ก็เลยมาช่วยแก ต้องช่วยกันค่ะพี่ๆน้องๆ ให้แกทำคนเดียวก็ไม่ไหวมันก็หนักอยู่นะเพราะว่าหิมะตกติดกัน3 วันก็มีแต่แกดันยายสนก็ช่วยแกนิดๆหน่อยๆแกไม่ให้ดันเพราะว่ามันหนักมากเพราะว่ายายสนมีปัญหาเรื่องพวก สันหลังค่ะ ต่อค่ะคุณต่อ มันก็ลึกเพียงนี้เนาะพี่น้อง เนี่ย อยู่ระดับนี้เลย โอ้ยยกไม่ขึ้น ไม่ไหวค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวทำต่อทำวันละนิด หนาว มันวันนี้ มันจะสลัวสลัวไม่มีแดด แล้วก็ยังไม่มีฝนไม่มีหิมะลงมาค่ะ เดี๋ยวก็คงจะเป็นฝนปนหิมะลงมาเพราะว่า ฟังอุณหภูมิเขาแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอย่างนั้น ยายสน เหนื่อยพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย